มาครับสวัสดีครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับจาก part ที่แล้วนะก็เดี๋ยวเรามาดูนะว่าในเรื่องจะเป็นไงต่อนะโหรอบที่แล้วนี่ <laughs> ในเรื่องยาวมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า part นี้ในเรื่องจะ ยาวขนาดไหนนะครับ รู้สึกว่าต้องเข้าไปที่ศูนย์บัญชาการก่อนนะ
내 이름은?
ฉันชื่ออะไร
아니 스.
มาก็ แอนิส อืมยังไงอยู่ดีว่าถามมันชื่ออะไร ทดสอบความทรงจำอย่างนี้เหรอ น่าแอนนิสน่าจะทดสอบความทรงจำของลาพีนะว่ายังจำได้อยู่หรือเปล่า
저는 부케팔로스라고 해요.
ฉันชื่อบิลเซฟา ลัสละ
참고할게, 네온.
รับทราบนีออน
넌 내 부하야.
<laughs> เธอเป็นลูกน้องฉัน
저한테 이백만 크레딧 빌려갔 어요.
เธอติดหนี้ฉันสองล้านเครดิตด้วยนะ <laughs> โหแต่ละคน ถึงกับถอนหายใจเลยทีเดียว
시간 낭비할 필요 없어.
อย่าเสียเวลาเลยนะ
전 부 기억 하고 있으니까.
จะจำได้ทุกอย่าง
기억 소거를 받은 건 맞아?
พวกเขาได้ พยายามลบความทรงจำของเธอแล้วใช่ไหม
맞아. 그것까지도 확실하게 기억 하고 있어.
ฉันจำเรื่องนั้นได้เหมือนกัน
숨겼구나, 너.
งั้นเธอแค่แกล้งจำอะไรไม่ได้เลยงั้นเหรอ
우와, 기억 소거가 안 먹 히기도 하는 군 요.
ว้าวมี NIKKE ที่มีภูมิต้านทาน ต่อการลบความทรงจำด้วยเหรอ
어? 그런데
ถ้าพวกเขารู้เรื่องนี้ขึ้นมาล่ะ
이거 들 키면 어 떻게 되나 요?
아마 다시 시도하겠지.
เขาอาจจะลองลบดูอีกที
그럼에도 같은 현상 이 발생 한다면
และถ้ายังไม่ได้ผลอีกแล้วก็
처분이겠지.
เธออาจจะถูกโยนทิ้ง
어떤 의미 로는 이레귤 러가 되 는 거니까.
ถึงตอนนั้น เธอคงไปถึงขั้นผิดปกติเลยนะ
그래.예 외를 두 지 않는다.
ไม่มีข้อยกเว้น นี่คือนโยบายของอาร์คอ้าวนี่แสดงว่า
그게 방주의 지침이니 까.
แอนแอนเดอร์เซนนี่ไม่ได้ช่วยเหรอตอนแรกผมเข้าใจว่าแอนเดอร์เซนนี่น่าจะทำอะไรสักอย่างนะครับก็เลย ลาพีก็เลย ยังไม่โดนลบยังไม่โดนลบความทรงจำก็เลยยังจำได้อยู่นะตอนแรกผมนึกว่าแอนเดอร์เซนช่วยนะอ๋อนี่แสดงว่าลาพีโดนโดนลบความทรงจำนะแต่ยังจำได้อยู่ เออเว้ย ตอนแรกผมนึกว่าแอนเดอร์เซนช่วยเนี่ย
지휘관,
ผู้บัญชาการ
이 건에 대한 보고 여부는
แล้วแต่คุณละกัน
맡기겠습 니다.
ว่าจะรายงานเรื่องนี้ไหม เอ้าใครจะใครจะรายงานล่ะ แล้วฉันลองรายงานไปที่แอนเดอร์เซนล่ะ
그 아저씨 말이지?
เขาน่ะเหรอ
글쎄,
ไว้ใจเขาได้ไหม
믿을 수 있는 사람이야? 애초에 무슨 꿍꿍이인지도 모 르겠고 말이 야.
ฉันรู้สึกว่าเขาชอบมีแล้วลงคมในตลอดเวลาเลย
그럼 이대로 놔두는 건가요?
งั้นเราจะปล่อยไว้อย่างนี้เหรอ
문제될 게 있어? 우리 만 입 다물고 있으 면 되는 거 잖아.
ก็ไม่มีอะไรผิดนี่ไม่มีใครรู้เรื่องนี้หรอกตราบใดที่เรารูดซิปปิดปากให้สนิท
기억 소거 받은 녀석이랑 다시 친해지는 건 생각보 다 어려 워.
มันยากขึ้นอยู่แล้ว กับการที่ต้องไปสนิท อะไรสนิทกับ NIKKE ที่ถูกลบความทรงจำทิ้ง
음,
เธอพูดถูก
그렇 죠.
만일 어떤 이유로 우리가 뇌 스캔을 받게 될 경우
ถ้าเกิดฉันต้องไปสแกนสมองเพื่อ หาสาเหตุบางอย่างขึ้นมาล่ะ
이 일이 발각될 수도 있어.
ฉันอาจถูกจับได้ไงล่ะ
아, 그건 간단하게 해결할 수 있어.
ง่ายจะตาย
붙 잡히는 순간 뇌를 태워버 리는 거 지.
เมื่อไหร่ที่โดนจับได้เราก็แค่โยนสมองของเธอเข้ากองไฟไปเลย
모두가 해피.
<laughs> อะไรวะ จะได้จบแบบมีความสุขสำหรับทุกคน <laughs> เดี๋ยว
와, 전혀 해피하지 않은 것 같아 요.
แต่ฉันฟังแล้วไม่มีความสุขเลย
만약 그런 일이 생기면
ถ้าเธอถูกจับได้
지 휘관님을 팔 수밖에 없어.
เธอก็โยนความผิดให้ผู้บัญชาการซะ อ้าว แอน แอนนิดอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
지금 이 대화는 우리의 의 견을 전달하고 있 는 거야.
เราแค่คุย เราแค่คุยกันเฉยๆ ยังไม่มีใครตัดสินใจอะไรทั้งนั้น
하지만 마지막 판단은 지휘관 님이 해야 되는 거지.
นั่นคือผู้ที่ต้องตัดสินใจสุดท้ายนะ ผู้บัญชาการ
니케는 지휘관의 명령 을 절대 복종 한다.
NIKKE ควรเชื่อฟังทุกๆคำสั่งที่ให้โดยผู้ผู้บัญชาการของพวกเขา
우리는 지휘관님이 비밀로 하라고 해서 비 밀로 했 다.
ถ้าผู้บัญชาการสั่งให้เราเก็บเป็นความลับเราก็จะปฏิบัติตาม
이러 면 끝이 거든.
ลิ้นพัน
어, 그러면
แล้วถ้าเกิดถูกจับได้ขึ้นมาจริงๆมาสเตอร์ก็จะถูก
만 약 들 키면 스승 님은
파직되거나
ปลดจากหน้าที่
최악의 경우 아우터 림으로 가 겠지.
ขั้นร้ายแรงที่สุดผู้บัญชาการอาจถูกเนรเทศไปที่เมืองชั้นนอก
그런데 결국 그런 거 아니야?
ท้ายที่สุดแล้วนั่นแหละคือความหมายของการเป็นผู้บัญชาการทีม
한 무 리의 대 장이라는 게 자유롭게 판단할 수 있지만
ตัดสินใจอย่างอิสระและรับผิดชอบต่อการตัดสินใจนั้น
그에 따른 책임을 져야 한다. 어떤 의미론 진정한 자유인이라 할 수 있 는 거지 뭐.
นายลองคิดดูดีๆนี่แหละคือเสรีภาพในแบบที่จริงแท้ที่สุดในโลกนี้
저, 아니스,혹 시 화났나요?
แอนิส เธอหงุดหงิดเหรอ
어, 났어.
เธอนี่เดาเก่งจริงๆ
왜요?
ทำไมล่ะ
그거야 당연히
เพราะว่า
비밀로 할 거면 끝까지 비밀로 하 든 가
ไม่ว่าการตัดสินใจจะออกมาเป็นยังไง
말할 거면 그 자리에서 말할 것이지.
เราก็ต้องทำตาม
여기까지 그 얘기를 끌고 와 서
การที่เรามัวแต่พูด
모두를 곤 란하게 만들고 있잖아.
อะไรอะไปวนมามีแต่จะทำให้เรื่องมันลำบากขึ้นสำหรับพวกเรา
뭐가 됐든 우린 곤란해졌어.
ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงพวกเราหรือ
정확히 는 지휘관 님이.
เอาให้ชัดๆไปเลยก็คือ ผู้บัญชาการคือคนที่คืนไม่เข้าคาไม่ออก <laughs> อีกแล้วครับ รับ รับบทซวยทุกทีนะครับ ผู้บัญชาการ
라피가 돌아온 게 마음에 안 드는 건 아니 죠?
เธอคง ไม่ได้ดีใจเรื่องที่ลาพีกลับมาใช่หรือเปล่า อ่า ไม่ใช่นะครับ อ่า เธอคงไม่ใช่ไม่ได้ดีใจที่ลาพีกลับมาใช่หรือเปล่านะครับ
그럴 리가.
เธอพูดเรื่องอะไรเนี่ย
기뻐. 기쁘다고. 엄청 기 뻐.
ฉันดีใจสิ ปลื้มปิติไปถึงดวงจันทร์เลย เหมือนนีออนจะแบบ เหมือนแบบ แอนดินี่คือแบบว่าเหมือนจะแบบบ่นจนบ่นจนคิดว่าแบบแอนดินี่อาจจะไม่ดีใจที่ลาพียังไม่โดนลบความทรงจำนะครับ จริงๆว่าผมว่าแอนดิน่าจะดีใจอยู่แหละที่ไม่โดนลบความทรงจำแต่น่าจะหงุดหงิดที่ว่า อ่า ลาพีโดนโดนลบความทรงจำนะครับ ก็คือแบบทำไมต้องโดนนะครับ คือในเมื่อก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
쟤 봐봐.
저런 성격인 녀석이랑 친해지기 까지 얼마나 걸렸을 것 같아?
ดูสภาพเธอสิ คิดว่าจะมีใครอยากสนิทด้วยในชั่วค่ำคืนเหรอ
이제야 마음을 터놓을 수 있는 친구가 됐 는데
เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนี่นะ
그 친구가 멀쩡 히 돌아 왔는데
เราแบ่งปันอะไรอะไรให้กันและกันแน่นอนสิว่า
당연히 기 쁘지.
พอเพื่อนกลับมาได้อย่างปลอดภัยฉันก็ต้องดีใจอยู่แล้ว
그런데 그건 그거고
ไม่ใช่สาเหตุที่ฉันต้องหงุดหงิดหรอก
이건 이거야. 이쪽의 입장 같은 건 생각지 않 고
ฉันเซ็งเพราะว่าเธอทำอะไรไม่คิดจู่ๆก็
쫄래쫄래 와 서 나 기억이 안 지워졌 는데요
โผล่เข้ามาแล้วบอกว่าความทรงจำของตัวเองไม่ได้ถูกลบทิ้ง
라고 하 면서
โดยไม่สนใจว่าเราจะได้รับผลกระทบหรือไม่ต่างหาก อืม อย่างนี้นี่เอง ก็คือแบบเหมือนอยู่ดีๆลาพีก็ อ่า พูดขึ้นมาว่าแบบความทรงจำยังอยู่นะ คือแทนที่จะแบบว่าปรึกษากันก่อนนะอยู่ดีก็พูดขึ้นมาเลยอย่างนี้นะ
뒷일에 대한 판단을 우리한테 맡기는 게 마음에 안 드는 거라고.
จากนั้นก็โยน ฟืนร้อนมาให้พวกเราตัดสินใจอีก
미안해. 거기까지는 생각하지 못했 어.
ฉันขอโทษ ที่ไม่ได้คิดให้รอบคอบก่อน
미안할 것까지야. 다음 부터 안 그 러면 되 지.
เธอไม่ต้องขอโทษหรอกแค่พยายามอย่าให้เกิดอีกละกัน
뭐, 두 번 있을 것 같진 않네.
แต่เรื่องทำนองนั้นนี่แต่เรื่องทำนองนี้คงไม่น่าจะเกิดขึ้นอีกแล้วล่ะมั้ง
이런 희한한 경우가. 그래서 어떻게 할 거야, 지휘관님?
ถ้าอย่างนั้นผู้บัญชาการนายอยากให้เราทำยังไง เก็บเป็นความลับ
괜찮으시겠습니까?
แบบนั้นจะไม่เป็นไรเหรอ
저는 괜찮다고 생각해요.
ฉันก็ว่างั้น
좋아.
ดีมากเลย
확실히 하 자고.
ห้ามแม่งพายเรื่องนี้ออกจากห้องนี้โดยเด็ดขาด
지휘관님,
ผู้บัญชาการโปรดออกคำสั่งให้พวกเราเถอะ
우리에 게 명령을 내려줘.
ปกปิดความจริงเรื่องที่ลาพีไม่ได้สูญเสียความจำซะ
라저.
รับทราบ
오케이!
ตกลง
예?
รับทราบค่ะ
어?
เดี๋ยวนะ
그러고 보니 저 스파인데
คือฉันเป็นสายลับอ่ะ
이거 말하 면 안 되겠죠?
คุณไม่ควรบอกเรื่องแบบนี้กับฉันนะ
어, 안 되지 않을까?
ฉันว่าเรื่องนั้นเธอก็พูดถูก
와, 이중 스파이?
ฉันเป็นสายลับสองหน้าได้นี่
와, 너무 멋져.
เหมือนอย่างในหนัง หน้านี้มาอีกแล้วนะครับโอเคนะครับ ก็น่าจะหมดหรือยัง ยังมีอีกเหรอ
야,
นี่
내가 여기 청소해 놓으라 그랬 지?
ฉันบอกให้นายทำความสะอาด ไอ้คอกหมูนี่ไม่ใช่เหรอ เธอมาทำอะไรที่นี่ล่ะ
이번에도 시킬 게 있어서.
ฉันมีอีกเรื่องหนึ่งภารกิจมาให้พวกเธอทุกคน
뭐냐 하면
ฉันจะฉันจะอธิบายให้ฟังนะ ลาพีหยิบขยิบตาให้คุณ เธอรีบเดินไปหาซูเอินอย่างรวดเร็ว
어? 뭐?
นี่เธอจะทำอะไรเนี่ย ปัก <laughs> ทำอะไรวะ <laughs> ลาพีเตะซูเอินเข้าที่ท้อง ด้วยท่าเตะด้วยหน้าแข้ง ซูเอินทรุดตัวลงกับพื้นกุมท้องไว้ด้วยความเจ็บปวด อ่า
쟤 미친 거야?
เธอเสียสติไปแล้วเหรอ
그런 것 같은데요.
เหมือนจะใช่
지휘관,
ผู้บัญชาการ
무단 침입자를 발견했습니 다.
เรามีผู้บุกรุก
어떻게 할까요? 처벌 합니까?
ให้ฉันกำจัดเธอยังไงดี ประหารเลยไหม
너
ว่าไงนะ
미, 미쳤
เธอบ้าไปแล้วเหรอ ไม่รู้หรือไงว่าฉันเป็นใคร เธอเพิ่งถูกลบความทรงจำทิ้งน่ะ เธอจำใครไม่ได้หรอก อ๋อเรียบร้อยครับ ได้โอกาสนี้เอาเลยครับ
라고?
อะไรนะ มันจะไม่เกิดขึ้นอีก คือโอ้โหนี่คือแบบลา ลาพีนี่คือแบบ อืม มีโอกาสแล้วก็โดนลบความทรงจำเตะกันเลยอย่างนี้ แก้แค้น มันจะไม่เกิดขึ้นอีก
혹시 아 는 사이이십니까?
เธอเป็นคนที่คุณรู้จักเหรอ ผู้บัญชาการ
죄송합니다.
ขอโทษด้วยฉันจำเธอไม่ได้
미처 몰랐습니 다.
ฉันนึกว่าเธอเป็นผู้บุกรุก
감정 인 줄 알았 습니다. 지휘관의 신변이 위험하다 판단됐 길 래
ฉันรู้สึกว่าเธอมี
인간을 제압할 수 있다고 너무 의식했습니 다.
อะไรอะ มีที่มีทีท่าคุกคาม ก็เลยลงมือ
다시 한번 사과드리겠습니 다.
ฉันต้องขอโทษอีกครั้งนะ
죄송.
เรียก ว่ามาสิ
의료팀
โทรเรียกหมอ
꺼! 갈뼈
หรือว่าเธอทำซี่โครงฉันหักแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน ทีมแพทย์ อะไรอะ นิส อะไรวะ โห มองไม่เห็นอะ มิ มิส มิซิลิส มารับตัวซูเอินไป โห มอง มองยากมากเลยนะ
음, 두 번은 못 써먹겠지?
น่าเสียดายที่น่าจะทำได้ ที่ทำได้แค่หมัดเดียว ไอ้หนเดียว
아마도.
ก็ว่างั้น
아쉽네요.
แย่ชะมัด เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น มาแล้ว message มาแล้ว ผมได้ยินว่าซูเอินกำลังไปหาพวกคุณ น่ะ ซ่อนตัวซะ ผมไม่รู้ว่าเธอจะทำไปทำอะไร ซูเอินกลับไปแล้วล่ะ <laughs> โดนเตะ โดนเตะกลับไปเลยครับ อ้าว ทำไมเร็วจัง เธอว่ายังไงบ้าง มีหมอรับตัวเธอไปแล้ว <laughs> ตอนนี้คุณอยู่คนเดียวหรือเปล่า ใช่ครับ งั้นมาที่ออฟฟิศผมนะ ผมอยากให้คุณทำอะไรบางอย่างหน่อย ได้เวลาไปพบแอนเดอร์สัน โหเรียบร้อยครับ โดน โดนเตะร่วงเลยครับ ได้ทีจัดเลยครับ
지상의 북부로 가주게.
ผมต้องการให้คุณขึ้นไปบนพื้นผิวและไปทางทิศเหนือ ทิศเหนือ
자네가 목격한 토커 티브를 곤란하게 한 니케 가
คุณบอกว่าคุณเจอ NIKKE ที่เกือบจะจัดการเซตเทอร์บ็อกได้
북부의 모습을 드러낸 모 양이.
เธอถูกระบุตำแหน่งอยู่ทางทิศเหนือ
그녀라면 토커 티브의 행방을 알지도 모르니
ลองไปหาเธอแล้วดูว่าเธอรู้ที่อยู่ของเจ้านั่นไหม
접촉 해.
NIKKE คนนั้นเป็นใครหรอครับ
통칭 필그림.
เอ่อ ทำไมผม
지상에서 살아가는 니케들을 뜻해.
พูดรวมๆพวกเขาคือพิลกริม เป็น NIKKE ที่อาศัยอยู่บนพื้นผิว คุณหมายความว่ามีมากกว่าหนึ่ง
자세한 건 우리도 모르네.
เราไม่รู้รายละเอียดหรอก
확실한 건 그녀들은 지 상에서 살아가고 있 고
แต่อย่างหนึ่งที่มั่นใจได้ก็คือ พวกเธออาศัยอยู่
단 한 번 도 제대로 된 조우를 한 적이 없 다는 걸 일세.
เหนือภาคพื้นดินและเราไม่เคยติดต่อกับพวกเธออย่างเป็นทางการมาก่อน
추적도 불가능한
พวกนี้ตามตัวยากและแทบจะสะกดรอยไม่ได้เลยนะ
워낙에 심 출귀몰한 애들이란 말일세. 자, 그럼 여기서 궁 금한 게 있 겠지.
ผมแน่ใจว่าคุณคงมีคำถามมากมาย
어떻게 필그림과 만나 는
ผมจะรอระบุตำแหน่งพิลกริมได้ยังไง
그 춥 고 넓은 북부에서?
ใครๆก็รู้ว่าทางทิศเหนือเป็นพื้นที่น้ำแข็งที่กว้างใหญ่ไพศาล
연구기지가 있네.
มีฐานวิจัยอยู่ในแถบนั้น
좌표 는 시프티 양에게 알려줬 으니
ผมส่งพิกัดไปให้ชิป
일단 그 곳으로 향하게.
ซิฟตี้แล้ว
그 이후는 연구 기지에서 알아서 해 줄 걸세.
เมื่อคุณไปถึงเจ้าหน้าที่ ที่ฐานวิจัยของเราจะให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมเอง
알겠나?
เข้าใจหรือยัง ครับ เฉพาะตอนนี้
그래, 그럼 나가보 게.
เอาล่ะ งั้นก็แค่นี้แหละ
십 분 뒤에 회의가 있어서 말일세.
เดี๋ยวผมต้องไปประชุมแล้ว
아,
อ้อ ใช่
다리는 좀 어떤가?
ขาคุณเป็นยังไงบ้าง ยังพอเดินได้ครับ
잉그리드가 특별히 준비해 준 외골 격이 있 어.
อิงกิสได้เตรียมชุด อะไรอ่ะโครงกระดูกภายนอกไว้ให้คุณแล้ว
성 능 좋 은 깁스라 생각하 고 잘 써.
คิดซะว่ามันเป็นมันเป็นเฟือกไฮเทคแล้วกัน เฮ้ย เป็นไงวะ
자, 그럼 어서 가 보게.
ชุดกระดูก
좋은 소식을 기다리겠네.
แล้วเอาข่าวดีกลับมาให้ผมนะ โอ้โห part นี้ <laughs> วนไปวนมาเยอะมากบ้านนี้
이번엔 카운터스 단독 임무입 니까?
พวกเราคือคนที่ได้รับภารกิจนี้เท่านั้นเหรอคะ
잘 됐지 뭐. 너 말 조 심해야 되 니까.
แบบนี้แหละดีแล้วไม่งั้นเราจะต้องมาระวังเรื่องที่พูดอีก
그건 그래.
ใช่
북부의 연구기지로 간다 고 했지?
งั้นเราก็มุ่งหน้าไปที่ฐานวิจัยทางทิศเหนือเลยใช่ไหม ใช่
음,
อ่าเท่าที่ฉันรู้
내가 알기로 는 거 기 출입증 이 없으면 진입이 아예 안 되 는 걸로 알고 있 는데.
ที่แห่งนั้นไม่สามารถเข้าถึงได้หากไม่มีบัตรผ่าน
연구기지라고는 하지만
ไม่ว่าจะเป็นฐานวิจัยแต่ก็
방어 무 장이 충실합니다.
มีกองกำลังติดอาวุธคุ้มกันอยู่มากมาย
벌집이 된다는 소리지.
เดินพลาดก้าวเดียวกลับบ้านกลับบ้านเก่าได้เลย
앤더슨 부사령관께
แล้วเอเนเซนไม่ได้ให้อะไรคุณมาเลยเหรอคะ
따로 발급 한 건 없으 십니까?
ไม่มีบัตรผ่านอะไรเลยเหรอ ฉันจะไปคุยกับเขาอีกทีนะ
No.
ไม่ต้องหรอก
그럴 필요.
ไม่ ไม่
No.
ไม่ ไม่จำเป็นเลย อะไรวะ
어,뭐 죠?
นี่ใครเนี่ย
갑자기 어디선가 빛이...
เกิดอะไรขึ้น แสงข้างบนนั่นคืออะไร
잠깐만.
เดี๋ยวนะ
이 미러볼 라이트는
นั่นบอลดิสโก้นี่นะ อย่าบอกนะว่า เชี่ยอะไร ใช่แล้ว ถูกต้องนะฮะ
방주의 엔터테인먼 트를 책임
ฉันคือซี อี โอ ฉันคือ ซี อี โอ ของ
오
เต อะไรเนี่ย เตต้าไลท์ ผู้ดำเนินรายการโชว์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในอาร์ค
머스탱입니다.
มัสแตง เองฮะ โอ้โห ชุด
Everybody say
มาเร็ว พูดตามฉันนะ ความบันเทิง ความบันเทิง นี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ย
우와.
ถึงกับแบบพูดไม่ออกทุกคนเลยนะเนี่ย ว้าว
Oh no.
โอ้ ไม่สิ แอนนิส
박수는
ทำไมไม่ตบมือล่ะ ดูนะ ดูนะ ดูนะแอนนิส
안녕하세요, 사장 님.
สวัสดีหัวหน้า ไม่ได้เจอกันนาน
오랜 만이네 요.
มาสักพักเลยนะ
페이스가 좋아 보이네.
เธอดูดีนะ เธอดูดีนะ แม่สาวน้อย
하하하,
อ่า
그 런 가요?
ฉันเนี่ยนะ
그럼 이제 슬슬 리턴?
ไหนบอกฉันซิแม่สาวน้อย เมื่อไหร่เธอจะกลับมาหาฉันสักที
음, 아니요. 아 직은 좀.
เออ ฉันยังกลับไปไม่ได้หรอก
Oh.
เออ
Alright, 아니스.
ไม่เอาน่า
나는 기다릴 수 있어.
เรื่องที่ดีที่สุดในชีวิต ควรค่าแก่การรอคอยเสมอ
You, you got commander.
ส่วนคุณก็คือผู้บัญชาการ HUNKO เหรอ ใช่ครับ อืม
눈빛 좋아.
แววตาคุณดูมีประกายดีนะเพื่อน
노르스 연구기지로 갈 거지.
คุณกำลังจะไปที่ฐานวิจัยทางตอนเหนือใช่ไหม มัสแตงหยิบบัตรออกมา
네가 출입증을 줄게.
รับบัตรผ่านนี่ไปสิ
But 이 패 스는 좀 special.
แต่บัตรผ่านนี่คงต้องขอบอกว่าสุดพิเศษเลยล่ะนะ
어, 갑자기 어 디선가 음악이 나 오고 있 는데요.
มีใครในที่นี้ชอบฟังเพลงบ้าง
잘 봐, yo, Commander.
ตั้งใจชมนะฮ่าผู้บัญชาการ HUNKO
두 번 보여주지 않.
ฉันแสดงให้คุณดูเพียงครั้งเดียว มาแต่งเต้นไปพร้อมดนตรี ดูเป็นการเต้นที่ไม่ปกติเท่าไหร่
오!
อย่าล้อเล่นนะ
잘 보셨나요?
เห็นหรือยังฮะ
그럼 이제 이
ดูที่บัตรผ่านตอนนี้สิ บัตรในมือมัสแตงเริ่มส่องประกายขึ้นมา
방금 미가
ถ้าคุณทำอย่างเดียวกัน คุณก็จะได้เปิดใช้บัตรผ่านนี้
My company
บัตรผ่านนี้คือความสำเร็จขั้นสุดยอดของบริษัทฉัน เตต้าไร
Yo.
와우, 테크놀로지!
โอ้ เป็นเทคโนโลยีที่เจ๋งมากเลย
기술력 낭비도 정도가 있지.
ดูเป็นการสิ้นเปลืองเทคโนโลยีสำหรับฉันมากครับ
자, 받아요, Commander.
อ้าวนี่ รับไปสิผู้บัญชาการ HUNKO
좀 전에 댄스 원한다면
หรือคุณอยากจะให้ฉันเต้นอีกทีล่ะ
해줄 수 있.
ไม่ต้องเลยครับ
오,
โอ้
댄스는 한번 외울 수 있다니 깐요.
การเต้นเป็นเรื่องยากนะแต่คุณดูแค่ครั้งเดียวก็จำได้แล้วเหรอ เก่งมาก คุณรับคุณรับปาดผ่านจากมัสแตง
저, 사 장님.
แอนนี่เออหัวหน้า
Yeah.
ว่าไงจ๊ะ
고맙긴 한데
ฉันรู้สึกขอบคุณนะแต่คุณมาทำอะไรที่นี่กันแน่
사장 님이 갑자기 왜...
Good question.
ถามได้ดีมาก แอนิสของฉัน
Counters.
เธอรู้ไหมว่า
You들이 알고 있을지는 모르겠 지 만 you들은 지금
เคาน์เตอร์ดังขนาดไหนแล้ว ในอาร์ตตอนนี้ดังเป็นพลุแตกเชียวล่ะ
very hot.
นะหล่อน <laughs> มีหล่อนด้วยเหรอวะ
엔터테인먼트를 이끌어가는 사람
ในฐานะผู้ดำเนินรายการโชว์ที่ยอดเยี่ยมของอาร์ค ฉันต้องตามหาดวงดาวดวงดาวใหม่ ที่มีแนวโน้มว่าจะทำเงินให้ฉันมหาศาล
잉그리드가 마음에 들어한 이들을
และอีกอย่าง ฉันเองก็อยากจะเจอทีมที่อิงกฤษด้วยพอดี อ๋อ ทีมอิงกฤษพอใจด้วย อะไรวะ หมายความว่าไงวะ และอีกอย่างฉันเองก็อยากเจอทีมที่อิงกฤษพอใจด้วย
어?
หืม
마지막에 뭐라 고 하 셨나요?
ตอนสุดท้ายนั้น ว่าอะไรนะ อ่า อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก
자, 그럼 미션
ขอให้โชคดีกับปฏิบัติการนะ ความบันเทิง แต่มัสแตงก็หายตัวไป
테트라의 사장님은 정 말 화려한 분이시군 요.
เขาช่างเป็นคนที่ แสดงเก่งจริงๆ
아, 눈 아파.
นั่นเป็นหนึ่งในวิธีการแสดงเลยแหละ <laughs> ป๊าด จะรอดไหมเนี่ย โอเคก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้กันนะดูสภาพแล้วว่าผมเล่นไม่ผ่านแน่เลยวะ ดูจากทรงแล้วมอนน่าจะโหดเกินไปนะกับของเลเวลตัวละครที่ผมมีนะณตอนนี้นะ โอ้ยคราวนี้เนื้อเรื่องแทบจะเรียกว่า ยี่สิบ นาทีเลยนะครับ ก็โอเคครับก็เดี๋ยวไว้แค่นี้กันกันก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ก็ part นี้ก็เรียกว่าเราถูกส่งไปทำภารกิจอีกแล้วนะครับ ตามหาพิลกริมนะครับ ก็ ก็คงจะเป็นสโนไวท์แล้วนะ ที่ให้เรามาตามหานะครับ โอเคก็เดี๋ยว ก็จะกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ก็ part นี้ก็อาจจะมีพูดอ่า เบอร์เบอร์ติดติดขัดๆมานะครับ พอดีว่า เพิ่ง อ่าเรียกไงดีล่ะ เพิ่งจะกลับไปจากบ้านแล้วก็มาเปิดคอมทำคลิปเลยนะครับ ก็เลยอาจจะแบบมึนๆบ้างนิดหน่อยนะก็ต้องขออภัยนะครับ ก็เดี๋ยว เรากลับมาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับ โอเค สวัสดีครับ มาเจอกันใหม่นะ